สวัสดีครับชาวโลก จากคลิปที่แล้วผมได้สอนทำปากกาเขียนบนมือถือ ซึ่งก็มีน้องๆหลายคนเอาไปทำตามแล้วก็ประสบความสำเร็จ อันนี้ยินดีด้วยนะครับ แต่ว่าก็มีคอมเมนต์ขำๆนะครับที่บอกว่า โอ้สปริงผมหายไปไหน อันนี้ผมถือว่าขำๆแล้วกัน เดี๋ยวน้องคงไปหาแท่งใหม่ได้นะครับ แต่ว่ามีอยู่คอมเมนต์หนึ่งนะครับ ค่อนข้างรุนแรงมาก ผมค่อนข้างตกใจนะครับ น้องเขาบอกว่าสปริงทะลุมือเลย แล้วก็เลือดไหล แล้วก็เลยไม่ทำเลยนะครับ อันนี้นะครับก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า เพื่อความปลอดภัยของน้องๆครับ ผมเลยเอาคอนเซปต์เดิมมาแก้นิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็คงเขียนไม่ดีเท่าอันเมื่อตะกี้นะครับผม สิ่งที่ผมจะเตรียมนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี แหนบนะครับ แล้วก็ cotton bud นะครับ ตั้งไว้ตรงกลาง แล้วก็หนีบหัวมันเอาไว้นะ ใช้แหนบหนีบหัวมันเอาไว้ จากนั้นก็ใช้หนังสติ๊กนะ พันไม่ให้เจ้า cotton bud มันหลุดออกนะ แค่นี้เอง ง่ายมากๆเลย หลักการเดิมนะก็คือเราจะต้องนำกระแสไฟจากมือเราเนี่ยลงไปที่เหล็ก แล้วก็ไปที่หัวตรงเนี้ย แล้วก็นำน้ำนะฮะ เป็นตัวสื่อนำกระแสไฟอีกทีนึงนะฮะ กระแสไฟที่มาจากร่างกายเรานะครับ แล้วก็เขียนลงไปบนหน้าจอได้เลย เราก็เอาเจ้าแหนบเนี่ยจุ่มน้ำนะ เอาให้โดนแค่สำลีก็พอแล้วนะครับผม จากนั้นเราก็วาดไป มีน้องๆหลายคอมเมนต์นะครับ บอกว่า เอ้ย แล้วหน้าจอมันจะเสียหรือเปล่า บอกตรงๆว่าไม่เสียนะครับ ก็ อย่าเอาแหนบเนี่ยไปขูดกับหน้าจอก็พอ เอาแค่สำลีนะครับ แล้วก็เวลาวาดนะครับ เราก็แนะนำว่าจะต้องเป็นโหมดที่เป็นโหมดธรรมดา อย่างโปรแกรมตัวนี้นะครับ โปรแกรมชื่อว่า Sketchbook Pro เราสามารถตั้งค่าให้เป็น Pen Mode ได้นะฮะ ก็คือใช้ปากกาโดยเฉพาะของมันเลยปากกาที่เอาไว้เขียนแท็บเล็ตนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วนะ ถ้าเกิดเราเจอปัญหาเนี่ย ให้เราเอาเจ้า Pen Mode ออกไปก่อนนะครับผม นี่แล้วเราถึงจะวาดได้นะ นี่นะครับผม โอเค หวังว่าน้องๆคงจะไม่เจ็บตัวแล้วนะครับทีนี้ โอเค ถ้าใครทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ มันเขียนดีเหมือนเดิมแหละ แต่เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ครั้งนี้ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายชาวโลก